สวัสดีครับสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวดอนคือเก่าเนาะ ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาถ่าย สวนมันสำปะหลังเนาะหรือว่าสวนมันต้นเฮานี่เนาะ อันนี้คือแบบว่าดินเฮาบ่ได้ไถเลยเนาะเฮาที่ว่าบ่าวดอนเคยถ่ายให้พี่น้องได้รับได้ชมตอนปลูกปีกายนี่เนาะ แล้วก็มาปีนี้ก็เฮาก็ได้กลแล้วเด้ กลไปแล้วกระเพื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันปีนี้ราคามันบ่แพงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ราคามันก็ ตกต่ำแฮง อืมเบิ่งทางนี้มันแจ้งดีเนาะ ราคามันก็เก้าร้อยหนึ่ง คันว่าเราบ่กลเนี่ยเราก็บ่มีทุนสิเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าปีหน้ามันสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ว่าสิได้ปลูกหรือบ่ โอเคเนาะ ไปหับไปชมหรือว่าไปติดตามหรือว่าไปเบิ่งหัวมันเนาะของบ่าวดอนว่ามันสิใหญ่หรือมันสิน้อยปีนี้เนาะโอเคเนาะไปเบิ่งไปชมได้เลยเนาะ
เลย
สบายดีเนาะหรือว่าสวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทางลาวทางไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวดอนก็สิมางัดมันให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิยากหรือมันสิง่ายเพราะว่ามันเฮาบ่ได้ยกล่องเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ยกล่องแล้วก็เฮาสิมางัดให้เบิ่ง โอ้ คักหลายคักหลาย นี่มันสิรวยได้อยู่บ่แบบนี้ ความหวังพังทลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นราคามันส่งพอเป็นหัวบ่ได้ มันก็บ่ได้ยากบ่ได้กลนี่ อันนี้ก็จะเป็นมันที่ว่าเฮากลนแล้วแล้วเนาะกลนงัดขึ้นมา หัวมันก็จะบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง อืม เบิ่งใกล้ๆ หัวสัมปูมือเปิดตีนนี่พี่น้องรูปแล้วปีนี้ กลหมดกระเพื่องอันนี้ก็ได้แต่เงิน เงินได้ไปได้วะเงินล้านป้ายนี่ ล้านป้ายก็มีแต่พันหนึ่งสองพันหนึ่งเองพี่น้อง พันหนึ่งสองพันบาทนี่แหละ อันนี้เรางัดงัดงัดไว้เราบ่ทันได้ขึ้นเนาะ นี่ ยังบ่ได้เก็บ นี่เราตัดลำมันไว้ ปลูกห่างเลยเด้อนี่เห็นบ่ มันก็ แตกอยู่ แต่พวกเฮ็ดร่องก็มันก็ธรรมดาคือกันนั่นแหละพี่น้อง มันก็แตก เดี๋ยวสิงัดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันยากหรือว่ามันง่ายเนาะ เฮาสิงัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สบายดีเด้อสวัสดีเนาะสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะที่ว่าเขามารับชมก็อย่าลืม support บ่าวดอนเนาะ support บ่าวดอนไปแด่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ชูทำคลิปปานใดเนาะเพราะว่ายอดวิวมันก็บ่ได้ปานใด เมื่อยพี่น้อง อันนี้ก็แดดแห้งอีหลีแต่ว่าก็มีอากาศยังว่ามีลมแหน่ ฝากถึงคนที่ว่า เฮ็ดมันต้นเนาะหรือว่ามันสำปะหลังเนาะ บรรยากาศ แดดบ่มีบดเลยมื้อนี้ เมื่อย ร้อน พู้น มื้อนี้เฮาเทิง คนลำมันเทิงกลมันแล้วก็ เทิงอนามัยไปเลยเห็นบ่เป็นกองเป็นกอง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาขี้ขลาดยังมาลำอีก ขาดไปน้ำ เจอของค้างกันเด้อ ปุกหลดเลย ข้าวเสร็จ สลามงัดมันเอาออกหยางเนาะ เบิ่งดูใกล้ๆมา แผลนี่ ปุกหลดมันเป็น